ฮัลโหล ฮัลโหล ครับก็อีกประเพณีประเพณีหนึ่งนะครับของเราชาววัดเขาโต๊ะนะครับที่มาร่วม ทำบุญสักการะ เออ ดูจังหวะด้วยนะครับเพราะผ้าใบไอ้ผ้า ผ้าเรายาวนะครับ
ของการห่มผ้าพระพุทธรูปหรือห่มผ้าพระเจดีย์ธาตุเจดีย์ หนึ่ง เป็นบุญใหญ่ในฝ่ายกุศลกรรมบท การถวายผ้าห่มพระพุทธรูปหรือห่มพระธาตุเจดีย์เปรียบได้กับการถวายจีวรแด่พระพุทธเจ้าโดยตรงแม้พระองค์เสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้วก็ตามการกระทำเช่นนี้เป็นพุทธบูชา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดกราบไหว้เจดีย์ด้วยความเลื่อมใสจิตย่อมตั้งอยู่ในบุญแม้เพียงปัดกวาดเจดีย์ก็ยังมีอานิสงส์ใหญ่ สอง มีความงามเป็นผลในภพต่อไป ผู้ที่ห่มผ้าพระเจดีย์ย่อมได้ผลเป็นความงามสง่าผิวพรรณผ่องใสมีวรรณะเป็นที่รักของผู้คนในทุกภพชาติ สาม ได้เครื่องนุ่งห่มอันดีในภพเบื้องหน้า บุคคลผู้ถวายผ้าห่มพระธาตุเจดีย์จะไม่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มไม่ยากจนไม่เปลือยเปล่าจะได้เกิดในสถานที่ดีมีเครื่องแต่งกายดีเสมอ จากพระสูตรและชาดกจำนวนมากพบว่าผู้ถวายจีวรหรือผ้าห่มแด่พระพุทธรูปหรือพระธาตุเจดีย์มักเกิดในสวรรค์หรือเป็นมนุษย์ผู้มั่งคั่งในภายหลัง สี่ เกิดในสวรรค์เป็นเทพบุตรเทพธิดา ด้วยเจตนาสงบระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าการบูชาพระเจดีย์เปรียบเสมือนบูชาพระพุทธองค์โดยตรงทำให้ผู้ทำบุญนั้นมีโอกาสได้เกิดในสวรรค์ชั้นฟ้า ห้า เกิดศรัทธาปสาทะต่อพระรัตนตรัยในภพต่อต่อไป การห่มผ้าพระเจดีย์ธาตุเจดีย์เป็นพฤติกรรมที่แสดงศรัทธาอย่างแรงกล้าซึ่งส่งผลให้ในภพชาติต่อไปผู้นั้นจะมีศรัทธาตั้งมั่นห่างไกลจากมิจฉาทิฏฐิ หก มีชื่อเสียงเป็นที่ยกย่อง บุคคลที่เคยห่มผ้าพระเจดีย์ธาตุเจดีย์หรือถวายจีวรย่อมได้รับความเคารพยกย่องชื่อเสียงดีมีบริวารมากในภพชาติต่อไป สรุป การห่มผ้าพระบรมสารีริกธาตุเจดีย์เปรียบได้กับการถวายจีวรแด่พระพุทธเจ้าโดยตรงแม้เพียงผืนเดียวก็มีผลอันยิ่งใหญ่นำสุขในโลกนี้และโลกหน้า หากผู้ถวายเจตนาดี ประกอบด้วยศรัทธา อุทิศบุญอย่างถูกต้อง ผลบุญจะยิ่งแรงกล้า นำไปสู่สุขทั้งในภพนี้และภพหน้า
เอาแล้วก็ที่เราพวกเราเป็นแนวหลัง เราได้ดูแลทหารทหารหลายหลายกองพันโยม ทหารทหารหลายกองพันมาก แต่วันนี้เรามา วันนี้มาสี่กองพัน แต่กองพันหนึ่งกองกองพันที่ สองกองพันกลับไปแล้วมีธุระยังสองกองพัน ก็เลยวันนี้จะให้ทางผู้พันที่อยู่กับพวกเราตรงนี้คือลพบุรี เป็นวันนี้ผู้พันได้มอบหมายให้ท่านรองคือผู้พันเดี๋ยวโยมฟังจากท่านนิดหน่อยแล้วเราจะทำพิธี
ครับต้อง กับ พระอาจารย์ครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับในพื้นที่นะครับกับผมพันตรีสิริยศผิวสุพลนะครับรองผู้กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับมาจากจังหวัดลพบุรีนะครับ อ่าก็ถือว่าวันนี้เรามาทำบุญร่วมกันนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็ เราจะทำให้พวกคุณปลอดภัย และผมก็หวังว่า พวกคุณก็จะทำให้พวกผมปลอดภัยเช่นกันขอบคุณครับ
เสียดายสองกองพันกลับก่อนเนาะ <laughs> เอาไม่เป็นไร ตัดข้างบนก่อน เออขยายขยายขยายมาก่อนขยายมาก่อนโยม คลุมคลุมองค์พระก่อนเลยพระทั้งสามองค์ก่อน โยมที่นั่งข้างนอกสมาธิ นั่งสมาธิเลยก็ได้ กรรไกรตัดเลย เดี๋ยวข้างบนพอก่อนค่อยเอาข้างล่าง ใช่ใช่ รัก เราก็ต้องมีน้ำบ้างมีเนื้อบ้างเหมือนมาเราต้ม ต้มปลานั่นแหละเราภาวนาทำสมาธิ อ่านี่ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันคล้ายๆกับว่า เรามาก็ได้หลายอย่างนะได้ ได้ทั้งทานการให้เมื่อเช้ารักษาศีลด้วย แล้วเมื่อกี้ก็มาเจริญ
วันนาคุณรัตนานะคะแล้วก็โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะโรงทานก๋วยเตี๋ยวเราก็ก็มีบริการให้นะคะมีน้ำมะพร้าวหวานๆจากคุณแม่เกดแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็สามารถทานได้นะคะมีเทียนมาจุดสร้างบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะก็ไม่มี มหรสพที่หวือหวานะคะเราก็จะมาลอยเป็นประจำทุกปีนะที่นี่นะคะท่านใดยังไม่เคยมานะคะบรรยากาศเงียบๆก็ลองมาสัมผัสดูนะคะกระทงก็สวยๆงามๆนะคะชาวบ้านได้ทำมา ให้ บริการ กระทงนะคะ
เป็นคนที่เป็นที่ไม่ไม่
โอ้มีแบงค์ร้อยด้วย มีแบงค์ร้อยด้วย อ๋อ มีแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบด้วยนะ โอ้แบงค์แบงค์ร้อยแย่งกันเหลือไปคนละครึ่งนะได้คนละครึ่ง เดี๋ยวไปแลกซื้อคนละครึ่ง
เหยียบยายเหยียบยาย